สวัสดีครับผมแม็กบริการรถขุดเล็ก อุทัยธานีครับ ดูซาน 35Z วันนี้อยู่กับงาน ทลายร่อง ต้นกระท่อมครับ วันนี้มาทำไว้เมื่อปีที่แล้วเอง เจ้าของบอกว่ากระท่อมชอบน้ำ อยากจะให้พังคันลง เดี๋ยวจะเอาปลูกเหมือนปลูกในนาปกติแล้ว ก็เลย ต้องมา พังคันลง ที่ทำไว้ก็ หลายชั่วโมงเลยเนี่ย สองอัน อันโน้นพังไว้บ้างแล้ว ก็อันนี้พังแล้ว ตอนนั้นยังไม่ได้ใส่ปีกเลยอะ มาขุดแบบเตา เอาทำขอบ slope เอา นี่ต้องมาคุยออกอะ เจ้าของยาวลงไว้อย่างเก่า ก็ได้ครับ จัดให้ครับ ร่องก็อยู่ราวๆประมาณ 2 เมตร ลึกเมตรนึง โดยประมาณนะ แต่ถ้านะตอนนี้ร่องสวน เป็นปีก slope แล้วไม่ได้ ทำแบบใช้ฝีมือแล้ว ใช้ปีก slope แต่มันก็ต้องมีฝีมืออีกอะ เดี๋ยวไม่กลม อันนี้งาน ง่ายหน่อยๆ สารพัดงานที่จะทำ รถเล็กขุดสระ อ้าวสระอยากจะเลี้ยงปลาดุกอยากจะเลี้ยงอะไรหลังบ้านเงี้ยนะเขาก็ ให้ไปขุดได้ รถเรามันเล็กไงมันเข้าไปได้ไงรถใหญ่มันเข้าไม่ได้อะ เขี่ยป่า ป่ากฐินป่าไมยราบ ก็ได้ขุดวงส้วม ทำหมด ขุดร่องคาน แต่ส่วนใหญ่งานแถวบ้านจะเป็นงานชาวบ้านไงไม่ใช่งานรับเหมา ผู้รับเหมาแบบในเมือง อันนี้อยู่ชานเมือง เป็นงานชาวบ้าน ขุดเหมืองลอกเหมืองขุดคลองไส้ไก่ติดปีก slope อะไรพวกนี้ มันก็จะ เป็นงานชาวบ้านเขาทำกันเอง ไม่ได้มีผู้รับเหมาไม่ได้อะไร ก็คือสั่งงานแล้วก็ทำเลย เสร็จก็จ่ายตังค์จบกลับบ้านสบายใจ วางท่อแล้วก็วาง งานวางท่อ PVC ท่อปูน บางคนก็วางบางคนก็เอาออก เคยวางแล้วก็ไม่ใช้เอาออก เก็บเสียดาย ท่อนหนึ่งก็เป็นพันแล้วอะ แล้วก็มีรถดำ ที่จะเอาไว้วิ่งดินได้ เผื่อบางคนก็อยากจะแบบ หรือบ้านเก่าเศษปูน ไม่รู้จะเอาไปทิ้งไหนก็ เอาขึ้นรถหกล้อดำได้ ก็เอาไปได้เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ก็งานเล็กๆน้อยๆที่รถเล็กเขาทำได้อะคือรถใหญ่ทำงานใหญ่ไว้แล้ว แล้วก็เขาให้เราไปตกแต่งวางท่อ ทำ แต่งขอบทางขอบอะไรเงี้ย เราก็ไปทำได้เราก็รถเล็กอะ รถเล็กก็สารพัดงานขุดหลุม เติมดินใน บ้าน ปรับพื้นที่รถใหญ่เข้าไม่ได้รถเล็กเข้าได้เทดินไว้ เราก็ไปจัดการ มันก็สะดวกดี มันแล้วแต่บางคนก็บอกรถเล็กมันจะไปทำอะไรนะมันก็รถเล็กมันก็สไตล์รถเล็กอะ รถเล็กเขาก็ทำงาน แบบ ที่แคบๆหรือว่าที่รถใหญ่เข้าไม่ถึง มันก็ มีค่าในตัวของมันเองแหละ อยู่ที่ว่าคนจ้างเขาจะเอาไปทำอะไร ให้เหมาะกับงาน บางคนอาจจะแบบ รถเล็กไปทำงานใหญ่อย่างเงี้ย ขุดสระอย่างเงี้ยโอ้โหแบบสระใหญ่ๆอ่ะ เราก็ขุดได้อ่ะแต่ว่ามันก็เหมือนกินชั่วโมงไปเฉยๆ เพราะว่าเราขุดได้จริงแต่รถเรามันเล็กมันไม่สมกับงาน แต่ถ้าเป็นสระแบบสระเลี้ยงปลาดุกสระอะไรแบบเหมือนคล้ายๆแบบใหญ่กว่าร่องสวนอย่างเงี้ย ไม่มาก เราก็ขุดได้ ปัก ควายเอาไว้ให้ควายลงเล่นน้ำมันก็สบาย ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ แม็กบริการรถขุดเล็กอุทัยธานี บริการ ทุกระดับ ประทับใจไม่ประทับใจก็ดูที่ผลงาน ขอบคุณครับ